All New Hilux Champ ให้ทุกโอกาสเป็นไปได้ ดีไซน์ภายในห้องโดยสารกว้าง สะดวกสบาย ด้วยการออกแบบให้มีพื้นที่เหนือศีรษะสูงขึ้น ทัศนวิสัยที่เปิดกว้าง พร้อมเลือกวัสดุที่ทนทานง่ายต่อการดูแลรักษา ดีไซน์ภายนอก แข็งแกร่งทุกมิติ โดดเด่นทุกมุมมอง รูปทรงเรโทรโพลีกอนที่แสดงออกถึงความทรงพลัง และยังประสานเข้ากับหลักการออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน ไฟหน้าแบบ LED กันชนหน้าแบบแยกประกอบ 3 ชิ้น ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนและตกแต่ง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง พร้อมดีไซน์มุมกันชนแบบ Swept Back Angle เพื่อการขับเข้าออกพื้นที่แคบได้สะดวก รองรับทุกโอกาสการใช้งาน กับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง 4.9 เมตร สามารถบรรทุกตะกร้าขนาดมาตรฐานได้ถึง 16 ใบ พร้อมกระบะเปิดท้ายได้ 3 ทาง สมรรถนะแรงเต็มพลังกับเครื่องยนต์ 3 ทางเลือก เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร กำลังสูงสุด 166 แรงม้า เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร กำลังสูงสุด 139 แรงม้า และเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ประหยัดทนทาน แม่นยำ ระบบความปลอดภัยมั่นใจเต็มร้อย พร้อมปกป้องคุณทุกเส้นทาง ด้วยระบบเบรก ABS EBD และถุงลมเสริมความปลอดภัย 2 ตำแหน่ง ที่จะช่วยปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA จะช่วยดูดซับแรงกระแทกรอบด้านได้อย่างดีเยี่ยม และเข็มขัดนิรภัย ELR 3 จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติ เหนือกว่ากับระบบเกียร์ที่คุณเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ ตอบสนองฉับไว เร่งจังหวะได้ดังใจ เพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ หรือจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อม Sequential Shift แรงเต็มสมรรถนะ นุ่มนวล แม่นยำ ในทุกจังหวะการขับขี่ สบายทุกเส้นทาง T-Connect แอปพลิเคชันที่จะเชื่อมการขับเคลื่อนแห่งอนาคต ให้คุณอุ่นใจ ปลอดภัยไร้กังวลในการเดินทาง ด้วยฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ ระบบติดตามรถหาย ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ระบบกำหนดขอบเขตปลอดภัย ระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ระบบข้อมูลการขับขี่ ระบบประกันภัยขับดีลดให้ และระบบผู้ช่วยส่วนตัว Hilux Champ สร้างโอกาสสู่การดัดแปลงได้ดังใจ ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าทุกเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าร้านค้าออนไลน์ กลุ่มลูกค้ากิจการขนส่ง กลุ่มลูกค้าแคมปิ้งคาร์หรือรักในมอเตอร์โฮม Hilux Champ เป็นเจ้าของได้ง่าย หลากหลายรุ่น หลากหลายราคา ให้คุณลูกค้าได้เลือก พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ผ่อนนานสุดถึง 108 งวด และสามารถบวกอุปกรณ์เพิ่มเติมสูงสุด 350,000 บาท และดาวน์ต่ำเริ่มต้นที่ 5% สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 0141777 ให้โตโยต้าอำนาจเจริญ ช่วยทุกโอกาสของคุณให้เป็นไปได้